มึงต้องเข้าใจกูหน่อย เก็บแค่นิดเดียวนั่นแหละ ไม่เหมือนพวกมึงเป็นไร่เลยนะ สิบไร่สามไร่สองไร่ ห้าสิบไร่ ปิดด้านมึงกูไม่มีผลไม้อย่างมึงอะแต่กูยังรวยเดี๋ยวกูจะให้มึงดูว่า กูปลูกแค่ไหนมันจะได้วันละสามสี่พันนะสามสี่พันกว่าบาทนะอืม อืมมึงดูนี่ เนี่ยนี่มะเขืออันนี้ก็มะเขืออันนี้ก็ เอ้ยผักมันเยอะอันนี้ผักอะไรวะ กูลืมไปแล้วว่าผักเออ อืมไม่ใช่มันทองไหมอืม เออปลูกแค่นี้เล็บพริกอะไรที่
ล่าสุดหนุ่มเขมรออกมาเย้ยคนไทยเย้ยประเทศไทย เขาบอกว่าเขาแค่ปลูกพริกปลูกมะเขือที่หน้าบ้านเขาก็ได้วันละสี่ห้าพันบาทแล้วโอ้โห ท่านผู้ชม ไม่เหมือนคนไทยทำไร่ทำสวนสี่ห้าไร่ยังไม่เท่าเขาเลยนะครับเขาทำแค่หน้าบ้านดินว่างๆของเขาเขาได้เงินถึงสามสี่พันบาทต่อวันเนาะ เขาบอกว่าถ้าอยากได้ดีแบบกัมพูชา ให้พ่อสมเด็จฮุนเซนไปเป็นนายกมาขอมาขอ ฮุนเซนไปเป็นนายกที่ประเทศไทยนะครับ หนุ่มเขมรทำงานก่อสร้างที่ประเทศไทย หนุ่มเขมรทำงานก่อสร้างที่ประเทศไทยหลังจากที่ด่านปิดเนาะเขาก็ได้กลับบ้าน กลับบ้านก็มาประเทศไทยไม่ได้แล้วข้ามมาทำงานก่อสร้างไม่ได้แล้ว เขาก็พลิกตัวหันตัวไปปลูกผักปลูกพริกนะปลูกมะเขือกินอยู่ในบ้านของเขาเขาบอกว่ารายได้ของเขาต่อวันเนี่ย มากกว่าคนไทยนะ วันหนึ่งสามสี่พันบาทนะแค่ปลูกมะเขือเล็กๆน้อยๆนะท่านผู้ชมโอ้โหหนุ่มเขมรหลอกตัวเองจริงๆนะหลอกใครได้แต่หลอกตัวเองได้ <laughs> หลอกคนอื่นไม่ได้แต่ว่าไปหลอกตัวเองได้ วันหนึ่งสามสี่พันบาทเนาะทำไมต้องมาทำงานที่ประเทศไทยทำไมต้องมาเป็นขี้ข้าที่ประเทศไทยเนาะมาทำงานก่อสร้างที่ประเทศไทยทำไมถ้าว่าปลูกมะเขือปลูกผักเนาะได้วันละสามสี่พันเป็นบ่าวกีตาร์บ่าวกีตาร์ไม่มาแล้วเนาะประเทศไทยถ้าได้ขนาดนี้ เออแล้วจะมาทำงานก่อสร้างทำไมให้มันเหนื่อยให้มัน ร้อนอบอ้าวทำไมนะอยู่บ้านก็สามสี่พันบาทแล้วเอาไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้แล้วเนาะไม่ต้องดิ้นรนมาไกลขนาดนี้หรอกโอ้ย หนุ่มเขมรหลอกใครไม่หลอกหลอกตัวเองอะหลอกได้แต่หลอกคนไทยอะหลอกไม่ได้หรอกเนาะ คนไทยอะเขาทำสามสี่ไร่น่ะเขาให้พวกขี้ข้าเขมรมา มาเก็บนะ ให้คนรับจ้างมาเก็บอืมเขาก็เลยมาเขาทำเยอะแต่ว่าเขารวยนะเขารวย อัน สามสี่พัน บาทเขมรน่ะเนาะ สามสี่พัน บาทหรือว่า สามสี่พัน เรียวนะท่านผู้ชมมารับชมคลิปเต็มหนุ่มเขมรเย้ยคนไทยครับนะเก็บผักขายก็รวยได้วันละ สามสี่พัน บาทนะครับ
มึงต้องเข้าใจกูหน่อยเก็บแค่นิดเดียวนั่นแหละ ไม่เหมือนพวกมึงเป็นไรเลยนะ สิบไร่สามไร่สองไร่ ห้าสิบไร่ ปิดด้านมึงกูไม่มีผลไม้อย่างมึงอะแต่กูยังรวยเดี๋ยวกูจะให้มึงดูว่า กูปลูกแค่ไหนมันจะได้วันละสามสี่พันนะสามสี่พันกว่าบาทนะอืม อืมมึงดูนี่ เนี่ยนี่มะเขืออันนี้ก็มะเขืออันนี้ก็ เอ้ยผักมันเยอะอันนี้ผักอะไรวะ กูลืมไปแล้วว่าผักเออ อืมไม่ใช่มันทองไงอืม เออปลูกแค่นี้เล็บพริกอะไรที่ นี่นู่นไปถึงนา เนี่ยเห็นไหม ปลูกแค่หน้าบ้านน่ะ แค่แค่แค่กูปลูกหน้าบ้านนี่นะมีถั่วยาวถั่วอะไรอ่ะนั่นน่ะ ขายผัก ได้เป็นพันนะ สามสี่วันก็สามสี่พันแหละเก็บทีเดียวเอาไปส่งเก็บทีเดียวเอาไปส่ง แล้วก็เวลามาก็ เนี่ยเวลาต่อสบายสบายเนี่ยแบบสบายสบายก็กินเบียร์ไปเฉยๆที่ไออาจารย์มึงสอนว่า แค่อาซองเขมรในคาวาเลียอาซอคอมของมึงอีห่าเวลามึงไม่เคารพกูพอแล้วนะ อ่ะมึงเห็นไหม แค่กูนั่งเฉยๆเวลาเก็บของแค่ไปนิดน้อยขายได้อุ้ยกำไรเยอะ อืม กูไม่มีเวลาไหนไปทำงงทำงานเลยเมื่อก่อนกูไปทำงานก่อสร้าง อืมแต่ทุกวันนี่ตั้งแต่สี่เดือนมากูก็ ทำงานอยู่บ้านนั่งกินเบียร์ไง ยุงแต่กินเบียร์เนี่ยเงินมันเข้ามาง่ายๆเหมือนประเทศมึงมึงเข้าใจแล้วตอนที่มึงหาได้ใช่ไหมอืม ถ้ามึงอยากได้ดีเหมือนเมื่อก่อนมึงขอร้องกู ขอร้อง สมเด็จนายกฮุนเซนอยากให้สมเด็จเป็นผู้นำไป กูจะให้มึง ขอร้องแบบนี้
อืม
มันจะดีโอ้ยอย่าไปขอร้องไอ้ สัตว์มึงมันไม่ได้เรื่อง
นี่แหละครับท่านผู้ชมหนุ่มเขมรโพสต์คลิปเย้ยคนไทยนะ เย้ยแรงงานเขมรที่อยู่ในประเทศไทยบอกว่าแค่ปลูกผักหน้าบ้าน ไม่จำเป็นต้องทำหลายไร่เหมือนคนไทย นะแค่ปลูกผักปลูกมะเขือปลูกพริก ปลูกฟักทองหน้าบ้านก็ได้วันละ สามสี่พัน บาทแล้วไม่จำเป็นต้องไปทำงานที่ประเทศไทย เขาออกมาโฆษณาชวนเชื่อให้คนเขมรหันมาปลูกผัก เพราะว่าอะไรเขาถึงออกมาแบบนี้เพราะว่าสินค้าเป็นพวกผักพวกอาหารนะครับ ส่งไปจากไทยตอนนี้เขมรมันปลูกพงปลูกผักกินเองไม่เป็นแล้ว มันเลย อัดคลิปออกมาบอกว่าให้คนเขมรเนี่ยปลูกพงปลูกผักกินเองนะปลูกขายกันเองเพราะว่าสินค้าทุกอย่างเนี่ยมันต้องเอาไปจากไทยเพราะว่าตอนนี้ขาด ชายแดนมันปิดนะครับ หนุ่มเขมรก็ไม่มีทางเลือก จำเป็นที่ต้องออกมาหลอกประชาชน ออกมาป่าวประกาศว่าเออเราต้องปลูกผักกินนะ แค่มะเขือแค่ฟักทองแค่ผักอะไรต่างๆในหน้าบ้านก็สามารถเก็บกินได้ อันที่ว่าปลูกผักแค่หน้าบ้านวันละ สามสี่พันบาทเนี่ย อย่ามาหลอกเลย ไปหลอกเด็กเขาก็ยังไม่เชื่อเลยนะ อัน สามสี่พันเรียวอ่ะเชื่ออยู่นะ แต่ถ้าว่า สามสี่พัน บาทนี่ไม่ใช่แล้วนะครับ ขนาดบ่าวกีตาร์ปลูกเป็นไร่สองไร่เนาะ แค่เก็บขายยังไม่ถึงวันละวันละ สองพันนี่ยังไม่ค่อยจะถึงนะครับ สองพัน สามพัน นี่ได้แค่วันละ พันห้า สองพัน นะครับ สามสี่พัน นี่ไม่ถึงนะท่านผู้ชม คือการที่จะออกมาอวย ออกมาบอกว่าให้ประเทศไทยนี่ไปขอไอ้ฮุนเซนเนาะ ไอ้ฮุนมาเน็ตมาเป็นผู้นำประเทศไทยนะครับ คือมันเป็นไปไม่ได้ ถ้าประเทศเขมรมีฮุนเซนแล้วมันรวย มันเจริญ มันเจริญตั้งนานแล้วนะ มันไม่จนขนาดนี้หรอกเนาะ ไอ้หนุ่มเขมร บอกว่าผู้นำมึงเก่ง ผู้นำมึงดี พาประเทศเจริญ พาประเทศพัฒนา คือคนเขมรอาจจะยังไม่รู้เนาะ <coughs> การที่จะเอาประเทศตัวเองเนี่ย อย่างสนามบินเตโช ก็ไม่ใช่เงินฮุนเซน เป็นเงินของคนจีน เป็นเงินของรัฐบาลจีน ที่ฮุนเซนไปกู้ไปยืมมา แล้วก็ให้ประชาชนเนาะ ชั่วโคตรชั่วหลานนะ จ่ายเงินนะครับ เงินภาษีของประชาชนคนเขมรเองเนาะ จ่ายชั่วโคตรชั่วหลานก็ไม่หมดนะ ที่ฮุนเซนมันก่อไว้นะครับ ไอ้คนเขมรมันก็ไม่รู้หรอก เพราะว่าเขาไม่ได้เปิดออกมาให้เห็นว่ากัมพูชาติดหนี้เท่าไหร่ เป็นหนี้ใครเท่าไหร่ เป็นหนี้พี่จีนเท่าไหร่นะครับ เออ คือคนเขมรอาจอาจจะยังไม่รู้ว่าตัวเองนี่เป็นหนี้ของประเทศจีนอยู่เนาะ อย่างคลองฟูนันเตโชนี่ก็ล้มละลายไปแล้วนะครับ จีนไม่ให้ทุนแล้วนะ อย่างมาเปิดสนามบินนี่ก็เหมือนกันเนี่ย น้ำท่วมนะ จะหาทุนมาอีกแล้ว ฮุนเซนมันหัวดี มันจะเอาแต่เงินอย่างเดียวนะ ประชาชนยังไม่รู้อีโหน่อีเหน่ ก็ยังว่าแหละท่านผู้ชมเนาะ ถ้าคนเขมรฉลาดขึ้นมานิดหน่อย ไอ้ฮุนเซนมันก็เก็บแล้วนะ มันไม่เอาคนฉลาดไว้ในประเทศมัน เพราะว่ามันกลัว กลัวจะมาล้มล้างมันนะ <laughs> นี่แหละครับท่านผู้ชม หนุ่มเขมรเย้ยคนไทยครับ ปลูกผักหน้าบ้าน วันหนึ่งก็ สามสี่พันบาท ไม่จำเป็นต้องมาทำงานก่อสร้างที่ประเทศไทยว่าซั่นท่านผู้ชมเนาะ แหม ถ้าด่านไม่ปิด ถ้าด่านเปิดนี่ มึงก็มาทำงานก่อสร้างเหมือนเดิมแหละไอ้เขมร